อ่ะสวัสดีครับ เราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพี่จะไปตีแพ็ครายวันกันต่อนะ แพ็ครายวันช่วงนี้เพียบเลย โอเค ก็จะเหลือแพ็คตัวกินเนื้อ แพ็คเจ้า diplocaulus Gen สอง แพ็ค Challenge แล้วก็แพ็ค Clash of Titan นะครับ โอเค แพ็คตัวกินเนื้อละกัน เจ้าเมกาโลซอรัสนะดีสุดนะครับสำหรับแพ็คนี้ โอเค ของรางวัลอย่างอื่น ก็ถือว่าธรรมดาธรรมดาไม่ดีมากมายนะครับนะ ไม่น่าจะยาก ใช้ตัวกินเนื้อระดับแรสามตัวมา โอ้โห ครึ่งบวกครึ่งนะอุ้ยอย่างนี้เราต้องวางแผนดิ มีตัวเก่งแค่สองตัวเอง เราก็ต้องวางแผนตัวแรกเอาไปสะสมแต้มชาร์จก่อนเนาะหรือว่าเอาไปสังเวยแล้วแล้วกันตัวนี้ก่อนเลย แล้วก็ดิเมโทคานัสแล้วก็เอานี่ละกันเนาะอิลิเตเตอร์โอเคเอาเจ้านี่ละกันนะครับอิลิเตเตอร์ดีกว่ามาโอเคมาต้องบริหารถึงสามรอบตัวระดับแรเราก็ขอชาร์จก่อนเลยโอเคตอนนี้เขามีสองแต้มนะครับดิเมโทเราเก่งอยู่ใช้ได้ตีมาสองนอนดิเมโทเราก็ใส่เขาสองแต้มก็พอแล้วก็ชาร์จได้เลยโอเคมาสองแต้มไปนอนซะเรียบร้อยตัวที่สองเจ้าโมโนของเขามีสองไม่ตีไม่ตีเราเปลี่ยนตัวแล้วก็ขอชาร์จล้วนเลยสามแต้มตอนนี้เขาห้าแต้มนะครับแล้วก็ตีเราห้าแต้มหมดโอเคเรานอนดิเมโทก็จัดแค่แต้มเดียวพอแล้วป้องกันชาร์จไปแต้มเดียวไปนอนซะแต่ละรอบไม่มีปัญหานะครับเราสามารถตีได้สองรอบสบายๆนะเพราะว่ามีเจ้าดิเมโทแต่รอบสามนี่สิไม่ทำอะไรเราก็ใส่เจ็ดแต้มไปเลยไป เข้าห้าคำราม แล้วก็ไปกัดฟับสะบัดเรียบร้อยครับชนะไปรอบแรกสบายสบายนะ โอเค รอบสองนี่สิ รับ ดี เอ็น เอ ม่วงเจ็ดสิบห้านะครับ ไปต่อกันรอบที่สอง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอบ โอ้ใช้ตัวระดับ super rare นะรอบสองนึกว่า rare ทุกรอบเลย โอเคทั้งนี้ก็ เอานี่เลยสไปโนทาซูคัสสามตัวไปเลยนะครับมาโอ้ทางนี้ไม่มีปัญหา พี่ก็นึกว่าใช้ตัวระดับ rare ทั้งสามรอบเลย หรือว่ารอบต่อไปรอบที่สามเนี่ยใช้ตัว Legendary เราก็ป้องกันไว้ก่อนเลยนะครับ ตอนนี้เขาสองแต้ม แล้ว ตีมาแค่หนึ่ง โอเค เราก็ป้องกันสองต่อ เราป้องกันหนึ่งยังคงมีสองแต้มอยู่ สองแล้ว ไม่ทำอะไรโอเคงั้นเราสละชีวิตละชาร์จสาม เขาสองป้องกันสองไปนะ ตอนนี้มีสาม ตีมา อือหือ เอาเรายังไม่นอนนะ โอเคแล้วก็ใส่เลย ชาร์จที่เหลือป้องกันไป โอ้โห เดี๋ยว เขาเหลือหนึ่งนี่อือหือลืมอีกแล้ว สะเพร่านะ อ่ะเขาตีมาสี่ โอเค เดี๋ยวตัวที่สองเราลงสนามมาเราก็เมื่อกี้เขาเหลือแต้มไหม พี่เริ่มงงๆแล้วเนี่ย ใส่ไปเลยก็แล้วกันสองแต้ม ป้องกัน ไป เผื่อๆไปเลยสองไปนอนโอเคพี่ลืมนับแต้มอีกแล้วเมื่อกี้ ตัวที่สอง อ่ะมีสี่แต้มนะครับ ตีมาสามโอเคคราวนี้เขาเหลือหนึ่งละชัวร์ๆเดี๋ยวเราก็ ใส่เผื่อไป แล้วก็ชาร์จต่อไปสามแต้มเข้าสองอย่างนี้เรียบร้อยสิครับ ตัวสุดท้ายเจ้าสไปโนซอรัส มีสี่ แล้ว ยังไง สีนี้ สีนี้ยังไง ตีมา ตีมาได้แล้วอย่าคิดนาน เอ ไอ ยังคิดนานเลยอ่ะเฮ้ยหรือว่าจะหลุด เอ ไอ ตีมา ตีมาได้แล้ว โอ้โห หลุดจริงๆนะครับ แต่ดีนะที่เป็นตีแพ็คเนาะ เข้าเกมใหม่แล้วก็ตีต่อเนื่องไป เขาสี่ ตีมาสาม โอเคเรานอนนะครับ เรายังเหลือสไปโนทาซูคัสอีกหนึ่งตัว เราก็ มีแปดแต้ม เราก็จัดเลยครับ ไป นอนซะ เข้าเจ็ด คำราม ก็วิ่งไปกัด ฟับเรียบร้อย ชนะไปนะครับ รอบที่สองนะ ตัวระดับ super rare รับ ดี เอ็น เอ ม่วง เจ็ดสิบห้า ครับ รอบที่สามใช้ตัว Legendary สาม ตัวนะ อย่างที่คิดไว้ โอเค มีกินพืชด้วย เราก็ใช้ นี่เลย กิกาโนโตซอรัสเจนสอง แล้วก็พี่ใหญ่ไปเลย รอบนี้ แล้วก็ คอนคาเวเนเตอร์เลยไหม โอเค มา ไม่น่าแพ้ ไปเลย จะได้จบแพ็คนี้สักที โอเค เราต้อง ป้องกันไว้ก่อนนะ ของเขาสองแต้ม สองแล้ว ไม่ตี งั้นเราก็ต้องชาร์จละ โอ้โห ครั้งนี้เขาคงตีสี่แล้วครับ เขาตีมาสี่นะครับ เราก็นอนไป พี่ใหญ่ลงมา เราก็จัด สองแต้ม แล้วก็ ชาร์จเลยได้นี่ โอเค ชาร์จเลย ไป สองแต้ม ไป นอนซะ เรียบร้อย ตัวที่สองของเขาสบายๆ เป็นตัวกินพืชซะด้วย แพ้ทางเราอยู่ มีสาม เปลี่ยนตัวนะครับ เอาพี่โตมา เหลือสอง แล้ว ไม่ทำอะไร งั้นเราขอเปลี่ยนตัวเลยละกัน แล้วก็ขอชาร์จ ที่เหลือโจมตีไป เข้าหนึ่ง ได้ ตอดหน่อยหนึ่ง โอเค ตอนนี้เขามีห้าแต้มนะครับ ห้าแต้มนี้ ตีมาสี่ เหลือหนึ่งนะ โอเค พี่ใหญ่อินโดกลับลงมาอีกครั้งหนึ่ง ก็จัดเลย ต้องสามแต้ม แล้วก็ป้องกันไว้ ชาร์จไป เข้าสองไป นอนซะเรียบร้อย ตัวสุดท้ายกินพืชนะครับ แพ้ทางเราอยู่ แถมเราป้องกันไว้ด้วย ไม่ทำอะไรงั้นโดนเลย เราก็จัดไปเลยครับถ้าไม่ตายเจ็ดแต้มครับ เข้าหก ไป ซุ่มกระโดด ฟับ ปั๊บเรียบร้อย ชนะไปนะครับทั้งสามรอบของการตีแพ็คตัวกินเนื้อเนาะ รับซอง จะได้ตัวอะไร เฮ้ย ตัว Legendary Ostafrikasaurus นะครับโอเค แต้ม เจ ดับเบิลยู สามร้อยยี่สิบห้า โอเค รับภาร อ่ะรับภารกิจรายวันก่อน แล้วก็ รับ ดี เอ็น เอ Boss เนาะ โอเค ก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับการตีแพ็คตัวกินเนื้อนะตอนแรกพี่ก็เข้าใจว่าจะต้องใช้ตัวระดับ rare เนี่ยทั้งสามรอบเลยแต่จริงๆแล้วก็ใช้ระดับ rare super rare แล้วก็ตัว Legendary ก็ทำให้ไม่ยากเท่าไหร่นะสำหรับแพ็คนี้นะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะบ๊ายบายสวัสดีครับ